สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง Lomaloma Sweety ที่จะนำข้อมูลดีๆมาแชร์ให้ฟังกันนะคะ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง Animal Animal กันนะคะ รู้ไหม จิงโจ้เป็นสัตว์มี2จู๋และ3จิมิ โคอาลาก็เช่นกัน ออสเตรเลียเป็นทวีปแห่งสัตว์ประหลาด เรียกได้ว่าสัตว์จากทวีปนี้สร้างความประหลาดใจให้กับเราได้เสมอ ซึ่งบางทีความประหลาดที่ว่านี้ก็มาจากสัตว์ที่เราไม่คุ้นเท่าไหร่ บางทีก็อาจจะมองจากสัตว์ที่เรารู้จักกันดี และวันนี้เราจะมาพูดถึงจิงโจ้นะคะ แน่นอนว่าจิงโจ้เป็นสัตว์ประจำชาติออสเตรเลีย ที่คนมักจะจดจำในฐานะสัตว์กระเป๋าหน้าท้อง ที่เลี้ยงลูกในกระเป๋าหน้าท้อง แต่อันที่จริงจิงโจ้ยังมีความประหลาดอีกเพียบเลย และเรื่องหนึ่งที่คนไม่ค่อยรู้ก็คือ จิงโจ้เป็นสัตว์ที่มี3จิมิ หรือ3ช่องคลอดนั่นเอง ถ้านั่นยังไม่แปลกอีก จิงโจ้ตัวผู้จะมีกระจู๋ที่แยกเป็น2หัว และลักษณะอวัยวะเพศแบบนี้ไม่ได้มีแค่ในจิงโจ้นะคะ แต่สัตว์กระเป๋าหน้าท้องทุกตัวเป็นอย่างนี้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นโคอาลา วอมแบต ไปจนถึงแทสเมเนียเดวิล ต้องบอกก่อนนะคะว่าถึงแม้นักวิทยาศาสตร์จะยังงงๆว่าทำไมวิวัฒนาการถึงสร้างลักษณะแบบนี้แก่สัตว์กลุ่มนี้ขึ้นมา แต่พวกเขาสามารถอธิบายเบื้องต้นได้ว่ามันทำงานยังไง ทำไมจิงโจ้เนี่ยต้องมี3จิมิ2กระจู พวกสัตว์กระเป๋าหน้าท้องจะมีลักษณะสำคัญเหมือนกัน คือจะคลอดลูกตอนที่ยังเล็กมากๆ แบบตัวเท่าเมล็ดถั่วก็คลอดแล้ว แต่ลูกที่คลอดจะยังไม่ได้ออกมายังโลกภายนอก พวกมันจะอาศัยอยู่ในกระเป๋าหน้าท้องจนโต และหาอาหารเองได้ นั่นแหละ พวกมันถึงจะออกมาจากกระเป๋าหน้าท้อง แล้วเรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับ3จิมิ คือ3จิมิเนี่ยนะคะ ต้องเข้าใจก่อนว่ารูช่องคลอดข้างหน้านั้นมีรูเดียว แต่พอเข้าไปรูจะแยกเป็น2ทางซ้ายขวา โดยตรงกลางอีกอันจะปิดอยู่ ซึ่งก็จะสอดรับกับตัวผู้ที่จะมีจูแยกเป็น2หัวตรงปลาย แต่จะมีโคนอันเดียว การแยกช่องคลอดเป็นฝั่งซ้ายขวานั้น พอเข้าไปอีกก็จะมีมดลูกอยู่ในสุด ซึ่งก็จะมีฝั่งซ้ายและขวาเหมือนกัน ซึ่งปกติจิงโจ้จะตั้งครรภ์ได้ทีละตัว ซึ่งพอลูกจะคลอดทางช่องคลอดตรงกลางก็จะเปิดให้ลูกตัวเท่าเม็ดถั่วคลานออกมาอยู่ในกระเป๋าหน้าท้อง หรือพูดง่ายๆว่า3จิมิของจิงโจ้ ทางเข้า2ทางด้านซ้ายขวา ส่วนอีก1ทางเป็นทางออกนั่นเอง ก็คือเป็นความสามัคคีของเพศจิมิและกระจู ถามว่าโครงสร้างแบบนี้ทำหน้าที่ยังไง คำตอบง่ายๆคือทำให้จิงโจ้สามารถท้องได้ตลอดเวลา นึกออกไหมคะว่าจิงโจ้มี2มดลูก เวลาลูกโตในมดลูกหนึ่ง อีกมดลูกก็จะว่าง สามารถผสมพันธุ์ได้อีก ซึ่งทางออกของลูกจะเป็นคนละทางกับทางเข้าของกระจูจิงโจ้ตัวผู้ ด้วยความเป็นสัตว์กระเป๋าหน้าท้อง สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆก็คือ จิงโจ้จะสามารถเลี้ยงลูก3ตัวใน3วัยได้สบายๆ คือตัวหนึ่งอยู่ในมดลูก อีกตัวคลอดออกมาอยู่ในกระเป๋าหน้าท้อง และอีกตัวคือออกมาจากกระเป๋าหน้าท้องแล้ว หรือพูดง่ายๆโครงสร้างแบบนี้จะทำให้จิงโจ้ตัวเมียสามารถผลิตลูกได้อย่างต่อเนื่อง ถ้าถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ คำตอบก็อย่างที่ว่ายังไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจน แต่การมี3จิมิ2กระจูของพวกสัตว์กระเป๋าหน้าท้อง ก็ดูจะทำให้พวกมันมีความคล่องแคล่วตลอดเวลา แม้ในตอนที่ดูแลลูก เพราะสัตว์พวกนี้จะไม่ท้องลูกจนโต แต่จะคลอดออกมาตอนเล็กๆเลย แค่มาอยู่ในกระเป๋าหน้าท้อง ซึ่งก็อาจคาดได้ว่าเป็นลักษณะที่พัฒนาขึ้นมา เพื่อเพิ่มอัตราการขยายเผ่าพันธุ์ในดินแดนแห่งสัตว์ประหลาดอย่างทวีปออสเตรเลียนี่เอง ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก National Geographic อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องราวใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวข้อมูลดีๆ จาก Lomaloma Sweety ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่นะคะ